5 คุณลักษณะของนักกีฬาสายฮาหรือนักกีฬาที่หรรษาแน่นอนถ้าพูดถึงสายฮาคุณจะต้องบอกว่านักกีฬาคนนี้ต้องมีแต่ความสุขความสนุกในชีวิตของการเป็นนักกีฬาอย่างแน่นอน ดังนั้นวันนี้ใครที่กำลังเริ่มเล่นกีฬา ใครที่กำลังสนใจที่จะเล่นกีฬา คุณมาดูก่อนว่า คุณอยากเป็นนักกีฬาสายฮาจริงหรือเปล่า คุณต้องมี 5 คุณลักษณะนี้นะงั้นมาเริ่ม checklist กันเลยดีกว่า อันแรกเลยว่านักกีฬาสายฮาเขาจะมีคุณลักษณะหรือคุณสมบัติคือพูดน้อยฟังเยอะ หมายความว่าเขาเป็นคนที่ฟังเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเกี่ยวข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนา สมรรถภาพทางกายของเขา หรือในเรื่องของความแกร่งด้านจิตใจของเขา ให้ดียิ่งขึ้น เขาก็ยังไม่พูด แต่เขาจะพูดเมื่อยามจำเป็น และเขาได้แสดงความคิดเห็น โอเค คุณลักษณะนักกีฬาสายฮาอันที่สองคือเขาจะชอบเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้แบบไปเจอคนที่ประสบความสำเร็จนักกีฬาที่เขาประสบความสำเร็จเป็นแชมป์โลกเขาก็อยากจะไปคุยเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็เก็บ สิ่งสำคัญเอามาพัฒนาตัวเอง หรือจะไปเรียนรู้ผ่านออนไลน์ หรือจะไปเรียนรู้จาก ใครที่เป็นไอดอลของคุณ คุณไปพูดคุยแล้วมันจะเกิดการซึมซับแลกเปลี่ยน นักกีฬาสายฮาเขาชอบทำกันอย่างนี้ โอเคไหมอันที่3ก็คือในเรื่องของการนักกีฬาสายฮาเนี่ย นอกจากเขาจะฮาแล้ว เขาจะช่วยเหลือคนอื่น นั่นเขาจะมี concept อีกอย่างหนึ่งนะคือเขาจะเป็นผู้ให้อย่างไม่เกรงใจใครคือให้ความช่วยเหลือกับคนที่ด้อยกว่า หรือให้ความช่วยเหลือกับคนที่เขาอยากช่วย เพราะสิ่งที่เขาให้เขาเชื่อว่าการให้ทำให้เขา มีความสุขยิ่งให้ยิ่งได้ คุณลองใช้ concept นี้ สายฮาที่3คือ เขาจะหัวเราะบ่อย หัวเราะบ่อยนี่ไม่ได้แบบหมายความว่านักกีฬาคนนั้นเป็นบ้านะเขาเป็นคนที่มีสีสันอะไปที่ไหน เขาก็จะได้รับการยอมรับ ไปที่ไหนเขาก็จะเรียกเสียงหัวเราะ เรียกรอยยิ้มจากคนรอบข้างได้ เขาก็เหมือนทำให้สภาพแวดล้อมบรรยากาศของการฝึกซ้อมของการแข่งขัน มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะนั่นมีความสุขของการฝึกซ้อมและการแข่งขันของการเป็นนักกีฬาสายฮาอันสุดท้ายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณรู้ไหมว่าอะไร เขาจะเป็นผู้ให้ แต่คือให้อะไรรู้ไหมคือให้อภัย กับคนรอบข้าง เขาเชื่อเสมอว่าเวลาเราจะโกรธเราจะทะเลาะเราไม่พอใจอะไร มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยได้รับผลกระทบ คล้ายกับคนอื่นเช่นกัน แต่ถ้าคุณเริ่มให้อภัยเมื่อไหร่ เป็นคนให้อภัยได้ง่าย นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะให้อภัยตัวเอง เช่นกัน คุณให้อภัยเร็วเมื่อไหร่ คุณก็จะได้รับความสุขเร็วเท่านั้น คุณจะได้รับความสบายใจเมื่อนั้น ดังนั้นวันนี้ ถ้าคุณเป็นเลือกที่จะเป็นนักกีฬาสายฮาหรือสายหรรษาแล้ว จงมาสร้างคุณลักษณะที่ดี พูดน้อยฟังให้เยอะ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ตลอดเวลา ช่วยเหลือผู้อื่นเป็นผู้ให้หัวเราะ แล้วก็ให้อภัย กับคนรอบข้างและตัวเอง ใครที่ชอบฟังคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และส่ง หัวใจหรือ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันใหม่ค่ะ